ทอดปลากระมังกินแซ่บๆกันนะจ้ะ ตั้งกระทะให้ฮ้อนก่อนเนาะ เอาปลาลงไปทอดเลยจ้ะวืบนานค่ะ บ่ต้องทอดโดนเด้อจ้ะเด้อเบิ่งแน่ค่ะนี่ ปลาได้ที่แล้วเอาขึ้นก่อนจ้า ทอดเสร็จแล้วเรียบร้อยปลาก็ยังงามคือเก่าอยู่จ้ะ หมึกพากระทอดลงไปจ้ะ หมึกเริ่มห่อแล้วหมึกกระต่อยกระทอดจ้ะ พุ่นน่ะมีแต่แนวทอดทอดค่ะปลาหมึกปลาปลาหมึกกระต่อยใส่ข้าวฮ้อนๆวุ้ยแซ่บไปไปซิมกันจ้ะ เอาไปซิมมึงกันนะจ้า
ได้แล้วค่ะก็มาซิมค่ะมาซิม คุยแจ่วบองกันค่ะต้องคุยเอาดิค่ะ อืมยังแซ่บเลยค่ะ ทอดปลากระมัง